สวัสดีครับนะครับ กาพบพ้อกันนะครับกับพี่กับน้องนะครับพี่น้องชาวเครื่องเสียง นะครับพี่น้องมิตรแกนแฟนหมอลำทุกทุกท่าน <laughs> นะครับ เจอเจอกันอีกนะครับเช่นเคยนะครับพี่น้องครับสินค้ามือสองนะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับเออฝาดมันถึงไทยฝาดมันถึงลาวหรอเนาะพี่น้องเนาะนะครับสินค้าจากเพจร้านคมซาวนะครับบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับ Facebook คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับ ห้านตั้งอยู่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสินค้าช่วงนี้เฮากะ รู้สึกว่าสิอ่าโดนๆเข้ามาเทื่อนึงนะครับจังจะได้อัปเดตให้พี่น้องเฮาได้รับชมกัน นะครับพอพอพี่น้องเฮามื้อนี้นะครับตรงกับอ่า ช่วง ค่ำๆนะครับของวันที่สี่เอ้ยของวันที่สอง นะครับสิงหาคมนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอบคุณพี่น้องทุกกรรมทุกฝ่ายนะครับที่กดติดตามนะครับทุกทุกช่องทาง นะครับที่เราได้อัปเดตสินค้าให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ อ่ะนะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับอ่าสองสามรายการนะครับผมให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกัน นะครับถูกอกถูกใจนะครับผมสั่งจองสั่งซื้อกันได้เลยนะครับไม่ถูกอกถูกใจนะครับขอแค่เข้ามารับชมนะครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับอ่ะนะครับพี่น้องครับเริ่มจากสินค้าชิ้นที่หนึ่งกันเลยนะครับสินค้าชิ้นที่หนึ่งนะครับผมเป็นมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ Alto นะครับรุ่น แซด เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะครับเป็นเอฟเฟกต์แท้ นะครับเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับถือว่าเป็น mix ยอดนิยมเลยก็ว่าได้ นะครับตัวนี้นะครับสภาพมือสองก็ถือว่ายังสวยอยู่พี่น้อง นะครับเนี่ยมือสองก็ถือว่าสภาพยังโอเคอยู่นะครับการใช้งานปกตินะครับเอฟเฟกต์ออกปกติ นะครับเอฟเฟกต์หวานๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ของ Alesis อ่าผมบอกถือบบุภาษาอังกฤษ <laughs> นะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมรับงานไดเบิร์ดพี่น้องครับคาราโอเกะ นะครับโรงงานเวทีนะครับเล่นคาราโอเกะนี่เอฟเฟกต์หวานๆเลยพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับมือสองสภาพสวยขายในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใครรับราคานี้ นะครับชำระเงินแบบโอนนะครับผมยินดีจัดส่งให้ฟรี นะครับชำระเงินแบบโอนนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับปลายทางนะครับผมบวกเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับใครที่ สนใจแบบชำระเงินแบบปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับนะเอลโต้นะครับหนึ่งสองสอง เอฟ เอ็กซ์ นะครับมิกยอดนิยมนะครับถือว่านะครับสภาพยังสวยอยู่นะครับพี่น้องครับใช้ตัวนี้พี่น้องมือใหม่พี่น้องมืออาชีพนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรื่องโทนเสียงเรื่องเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับถือว่าได้เลยนะครับตัวนี้นะครับมานะครับผมมาถึงรุ่นใหญ่นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยมากพี่น้อง นะครับสภาพสวยมาก นะครับตัวนี้เป็นมิกเซอร์รุ่น เอ็ม บี เอ นะครับ เอ็ม จี หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับตัวนี้ก็เอฟเฟกต์แท้เหมือนกัน นะครับตัวนี้ก็เอฟเฟกต์แท้เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็น แปดช่องไมค์ด้วยกันพี่น้องนะครับนี่ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับสภาพก็สวยนะพี่น้องนะครับสภาพสวยนี่ไอตัวนี้ยังไม่ลอกเลยพี่น้องอ่านี่ครับตัวนี้ยังบ่ลอกเลยพี่น้องนะครับ สวยๆงามๆนะครับผมนะครับดูสภาพก่อนเนาะนะครับข้างบนข้างล่างข้างใต้ นี่เลยนะครับให้ดูกันทุกซอกทุกมุม นะครับใครที่สนใจมิกเซอร์นะครับไว้ใช้การใช้งาน นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับยินดีรับทุกสายนะครับที่พี่น้องเข้าโทรมาสอบถามกันเนาะนะครับราคาตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ราคานะครับ สี่พัน สองร้อยเก้าสิบ บาทโอ้นะครับพี่น้องสุดคุ้มพี่น้องนะครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทพี่น้องครับ เอ็ม บี เอ นะครับ เอ็ม จี เอ่อ หนึ่งหก เอ็กซ์ ยู นะครับมีเอฟเฟกต์ในโตพี่น้องครับมีเอฟเฟกต์ในโตมี sub group ด้วยพี่น้องนะครับ อ่าเพิ่มความหนักแน่นนะครับเพิ่มน้ำเสียงที่เอ่อเข้มข้นมากขึ้นบุย <laughs> นะครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทราคานี้คุ้มๆเลยนะครับผมใคร หามิกเซอร์อยู่นะครับสวยๆนะครับไม่ควรพลาด นะครับผมจับจองกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมานะครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้นะครับส่วน Alto นะครับผม สองพัน อ่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสินค้าทุกตัวนะครับที่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับอสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับผมเข้าไป add ไลน์ นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก เด้อนะครับไลน์ก็จะขึ้นว่าคมซาวนี่นะครับคมซาว เค โอ เอ็ม เอส โอ ยู เอ็น ดี พี่น้อง นะครับเข้าไปเลยนะครับมานะครับสินค้าชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปจะเป็นในส่วนของปลั๊กไฟ นะครับนี่เลยนะครับปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส นะครับผม พี อาร์ แปดหนึ่งศูนย์ วี นะครับตัวนี้ก็ คนก็ใช้ดีเหมือนกันพี่น้องนะครับราคามือแรกนี่น่าจะประมาณ อ่า พันหกพันเจ็ด ประมาณนี้นะครับหรือว่าจะมากกว่านี้นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับสายยาว นะครับตัวนี้สายยาวสายยาวนี่เลยนะครับ นี่นะครับสภาพสวยดิพี่น้องนะครับสภาพสวยหลังแปด นะครับหลังแปดหน้าสองนะครับผมบอกวนใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ปลั๊กไฟตัวนี้ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมจัดส่งสภาพสวยมาก นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมจัดส่งสภาพสวยมากเลยพี่น้องเด้อนะครับสนใจติดต่อได้นะครับมีเก็บปลายทางเหมือนกันนะครับมีเก็บปลายทางเหมือนกันนะครับถ้าใครรับแบบโอนก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งไปเลยนะครับปลายทางตัวนี้น่าจะบอกเพิ่มประมาณห้าสิบบาทพี่น้องครับ นะครับปลายทางบวกเพิ่มประมาณห้าสิบบาทเด้อนะครับอ่ะสนใจติดต่อได้นะครับมาชิ้นต่อไปนะครับผมชิ้นต่อไปจะเป็นในส่วนของ cross แยกเสียง นะครับ cross สองทางนะครับตัวนี้เป็น cross จากค่ายอีหยังไรนี่ โปรยูโรเทคนะครับเป็น cross สองทางได้พี่น้องเด้อนะครับสภาพก็ถือว่ายังสวยอยู่พี่น้องนะครับ อ่า สภาพก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับตัวนี้นะครับเอาไปในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับรวมจัดส่งให้เลยนะครับชำระเงินแบบโอนรวมจัดส่งให้เลยปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทด้วยพี่น้องเด้อ นะครับถ้าใครชำระเงินแบบโอนนะครับก็ เอาไปเลยนะครับ เก้าร้อย เก้าสิบบาทบ่แม่นบ่ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับชำระเงินแบบโอนเอาไปเลยพี่น้องนะครับปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับผมอ่ะติดต่อสอบถามได้เลยนะครับมานะครับ สินค้าตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้เป็น network นะครับพี่น้องครับ network นะครับ network หนึ่งคูณหนึ่งนะครับกลางหนึ่งแหลมหนึ่งนะครับอ่าเสียงดีนะครับเสียงใสกลางชัดเจนแหลมละเอียดดีนะครับตัวนี้นะครับเป็นสินค้ามือสองที่เพิ่งโละออกจากตู้นะครับมีทั้งหมดห้าตัวนะครับแต่อาจารย์ดีที่อยู่แถวขอนแก่นรับไปแล้วสองตัวเด้อนะครับเหลืออยู่สามตัวนะครับ network ตัวละสองร้อยบาทพี่น้อง นะครับ network ตัวละสองร้อยบาทคุ้มๆเลยครับซื้อใหม่นี่แพงได้พี่น้องนี่ นะครับซื้อใหม่นี่แพงอยู่นะครับมาใครที่เล่นสองทางนะครับแล้วมีปัญหาเรื่องเสียงแหลม มันล้นเสียงแหลมมันเกินนะครับพี่น้องเสียงไม่ละเอียดเสียงแตกเสียงผ้าเวลาใช้งานหนักๆนะครับนี่ครับตัวนี้สำคัญนะครับเราต้องมี network ไปตัดความถี่ของที่ ในแต่ละย่านที่มันเกินไปเนาะนะครับพี่น้องครับตัวละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับอ่าใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับตัวละสองร้อยบาทสภาพนะครับใช้งานปกติดีนะครับอ่ะนะครับสนใจติดต่อได้นะครับในส่วนของ network พี่น้อง <laughs> นะครับมา rack พี่น้อง rack นี่ rack เอ็น พี อี นี่สภาพสวยเลยพี่น้อง นะครับ rack หก ยู นะครับ rack พลาสติก หก ยู นะครับไม่แตกไม่ร้าว อ่ะเปิดให้เบิ่งก่อน นะครับบ่สิว่าโฆษณาแต่ว่าบ่แตกบ่ร้าวบ่เปิดให้เบิ่งว่านี่ <laughs> นะครับอ่ะนี่ครับ rack หก ยู นะครับลึก เก้านิ้วบ่ นะครับ rack ใส่เครื่องปรุงนะครับพี่น้องครับนี่ rack ใส่เครื่องปรุงนะครับไม่แตกไม่ร้าวสภาพดี นะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็น rack จากแบรนด์ เอ็น พี อย่างดีเลย นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยเด้อ นะครับผมอ่ะดอกลำโพงโอ้นะครับนี่ดอกลำโพงนี่อยู่กับผมนานเสียเหลือเกินดอกนี้นะใหม่ๆได้พี่น้อง นะครับอบอ้อมใหม่ๆ นะครับผ้าตึงๆนะครับรับประกันไม่มีเบียดนะครับไม่มีเบียดนะครับมีดอกเดียวนะครับเอาไปเลยดอกละ สองพันสองร้อย รวมส่งพี่น้องนี่นะครับสิบแปดนิ้วนะครับ สองพันสองร้อย รวมส่งนะครับอ่ะนะครับมีในส่วนของหม้อเพิ่มไฟตีนะครับหม้อเพิ่มไฟวันนี้ไม่มี power amp เลยนะครับ power amp น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะพี่น้องเด้อนะครับ หม้อเพิ่มไฟ นะครับหม้อเพิ่มไฟตัวนี้เป็นหม้อเพิ่มไฟจากแบรนด์ จะ เริญสุขนะครับหม้อเพิ่มไฟ สี่สิบ แอมป์นะครับสภาพดีนะครับสภาพสวย นะครับผมนี่เลยนะครับราคา สามพันเก้าร้อย บาทตัวนี้นะครับขออนุญาตไม่มีปลายทางได้พี่น้องเด้อนะครับมันหนักพี่น้องนะครับตัวนี้ไม่มีปลายทางนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับหม้อเพิ่มไฟนะครับสมาชิกท่านใดที่หาหม้อเพิ่มไฟอยู่นะครับในการเล่นเครื่องเสียงบางที่ไฟมันไม่พอนะพี่น้องเนาะนะครับต้องใช้หม้อเพิ่มไฟในการดึงในการอะไรช่วยบ้างนะครับอ่ะสินค้าวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับสินค้าตัวไหนนะครับผมที่ซื้อไปจากผมแล้วนะครับมันมีปัญหาจากการขนส่ง นะครับพี่น้องส่งรายละเอียดมาได้เลยนะครับผมยินดีรับผิดชอบให้ทุกกรณีนะครับรับประกันว่าไม่ส่งของเสียหายไปให้แน่นอน นะครับผมแต่ถ้ามันเกิดจากการขนส่งนะครับอันนี้ผมรับผิดชอบให้อยู่แล้วนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับสบายใจได้นะครับบิดเบี้ยวงอหักนะครับอ่าบิดเบี้ยวงอหักอะไรต่างๆไปเปิดแล้วมันไม่ทำงานตามปกติเมื่อที่แจ้งไป นะครับผมรับผิดชอบให้เด้อนะครับอ่ะขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสินค้าทางเพจร้านคมซาว นะครับบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกทุกท่านนะครับอ่าโอ้ยนะครับกล้องกระไดถือผู้เดียวอาจจะไล่ตาจักหน่อยพี่น้องครับต้องขออภัยเด้อ นะครับ อ่ะ นะครับสนใจตัวไหนนะครับทักทายมาได้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับทุกๆช่องทางนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้จากลากันไปคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ